ตอนนี้น้องฟลุ๊คกำลังจะตกปลากำลังจะ ตีปลา อ้าวน้องฟลุ๊คตีปลาตีเบ็ดเลย โอ้โหน้องฟลุ๊คนี่ มาบ่อจังๆหลายรอบแล้วครับ โอ้โหตีเบ็ดไปแล้วครับโอ้โหปลาจะเริ่มฉวยเบ็ด ปลาจะเริ่มฉวยเบ็ด น้องฟลุ๊ค ปลากำลังเริ่มฉวยเบ็ด อ่า อ่าฟลุ๊ครอกำลังรออยู่ครับปลากำลังมาเล่นเบ็ด น้องฟลุ๊ค ต้องรอสักครู่ ปลากำลังฉวยเบ็ด ปลากำลัง รอเบ็ดกำลังรอปลาฉวย อ๋อกินยังครับ
หรือว่าไม่ลงเฟซบุ๊กไม่ดีอ่ะ
ลงดิ
ถ่ายที่ทุ่นได้ ทุ่นจะเด็ก
ถ่ายดิ กินยาง พามาเล่นทุ่นเยอะแยะเลย พามาเล่นทุ่นเยอะแยะเลย เอาเข้าแล้วน้องฟลุ๊ค อัดมาเข้าแล้วตัวที่สี่ครับของแมตช์นี้ น้องฟลุ๊คอัดมาตัวที่สี่ครับ งัดตรงๆงัดตรงๆงัดขึ้นตรงๆ
มันเฉ อะครับ
เออคัดไว้น้องฟลุ๊คกำลังอัดมาครับ ตัวที่สี่ ของแมตช์นี้นะบอจังจัง เอออัดเข้าไปยืนตรงนู้นยืนตรงนู้น เยอะไว้เยอะไว้เออกำลังสู้กับปลาครับ ปลายี่สกตัวที่สี่ครับ ปลาสวายเขาบอกเขาเยอะไม่ไหว เยอะไว้เยอะไว้เยอะไว้ เยอะไว้
มันปลามันควรน่ะ
เออคัดไว้คัดไว้คัดดิ เอาละครับ ปลากำลังใกล้เข้าฝั่งแล้วครับ
เดี๋ยวเอ้ยป้าจะติดต่อ
เยอะไว้ครับ
เดี๋ยวเอ้ย
เยอะไว้ครับ ปุ๊บปลากำลังจะเข้าฝั่งแล้วครับมองหน้ามองนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยึดชูไปก่อนชูไปก่อนโชว์ปลาก่อน เดี๋ยวนี้เอา เอาจับจับทุ่นจับทุ่นเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเหรอ
เออจับตะกร้อเลยจับตะกร้อ
ก็ไม่ได้
จับตะกร้อจับทุ่นมันรูด เออ
อุ้ยหนัก
ไม่ไม่ไม่ดิ้นไม่ต้องกลัวดิ
เดี๋ยว
เอาเร็ว
มันดิ้นเดี๋ยวก่อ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 นใจเย็น
เอา อ่าน้องฟลุ๊คจะจับปลาให้ดูแล้วครับโชว์ปลาที่ฝีมือที่น้องฟลุ๊คตกได้ครับจับตะกร้อเลยกำแน่นๆไม่ต้องมันดิ้นไม่ไม่ไม่เป็นไร ยกยก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห น้องฟลุ๊คเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวที่สี่ของน้องฟลุ๊คแมตช์นี้ครับ
เอ้ย โดนเลย